สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้เราก็อยู่กับสปอยเรื่องกังฟูแพนด้าภาค 3 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มที่ปรภพครับ ขณะที่อูเกวกำลังทำสมาธิอยู่นั้น ก็ถูกเพื่อนเก่าที่ชื่อไข่โจมตี พวกเขาทั้งสองเคยเป็นพี่น้องร่วมรบ แต่ทั้งสองเกิดไม่ลงรอยกัน ก็เลยสู้กัน และเหมือนว่าอูเกวจะเป็นฝ่ายชนะ และได้ส่งเขามายังปรภพ วันนี้ไข่เลยจะขอล้างตา อูเกวก็บอกว่าให้รอซะนานเลย และพวกเขาก็ได้สู้กัน แต่ด้วยความที่ไข่ไล่สู่พลังของอาจารย์ทุกคนในปรภพมาหมดแล้วเนี่ย และทำให้เขาแข็งแกร่งมาก จนสามารถชนะอูเกวได้ และได้สู่พลังของอูเกวมาเป็นของตน แต่ก่อนที่อูเกวจะได้กลายเป็นหยกนั้น เขาก็ได้ทิ้งท้ายว่า คนจะลุยเจ้านะข้าเลือกไว้แล้ว ใครก็อยากเจอครับ ก็เลยได้ใช้พลังของอูเกวไปที่โลกมนุษย์ในทันที แล้วภาพก็ตัดมายังโปกับเพื่อนๆครับ พวกเขาพากันมากินเตี๋ยวที่ร้านอาปิง เสร็จแล้วก็พบปะเหล่าแฟนคลับ และก็ได้รวดกับวังยก ที่เมื่อไปถึงชิฟูก็เซอร์ไพรส์ครับว่าจะเลิกสอนแล้ว และให้โปเป็นอาจารย์สอนแทน แต่โปสอนไม่เป็นครับ และก็ไม่อยากเป็นด้วย แต่ชิฟูก็จะให้เป็นให้ได้ โปก็เลยต้องกลายเป็นอาจารย์จำเป็นที่ต้องสอนวิชาให้กับ5ผู้พิทักษ์ แต่ด้วยความที่โปต่อสู้เป็นอย่างเดียวสอนไม่เป็นเนี่ย เลยสอนมั่วๆ จนทำให้ทุกคนเจ็บตัวกันหมด โปก็เลยรู้สึกขายขี้หน้ามากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนของชิฟูครับ เขาอยากให้โปได้ลองทำสิ่งที่ทำไม่ได้บ้าง เพราะว่าถ้าทำแต่สิ่งที่ทำได้จะไม่ดีไปกว่าตอนนี้ อูเกวเห็นศักยภาพของตัวเจ้า ทั้งที่ตัวของข้าไม่เห็น และก็ได้โชว์พลังยุทธให้ดู พลังยุทธที่สามารถทำให้ดอกไม้เหี่ยวๆกลับมาบานได้ และก็ได้บอกว่าพลังยุทธที่ลึกล้ำรอเจ้าอยู่ โปก็ทึ่งมากครับว่าทำได้ไงเนี่ย แล้วชิฟูก็บอกว่าอูเกวจำศีลในถ้ำ30 ปีกับหนึ่งคำถามข้าเป็นใคร ชิฟูก็บอกว่าข้าไม่ได้จะเปลี่ยนเจ้าเป็นข้า ข้าจะเปลี่ยนเจ้าเป็นเจ้า แต่โปไม่เข้าใจครับว่าชิฟูพูดอะไร และได้กลับไปเล่นน้ำกับตุ๊กตาที่บ้าน เขากลุ้มใจมากๆที่ต้องเป็นอาจารย์สอนกังฟู อาปิงพอได้ยินว่าโปจะได้เป็นอาจารย์สอนกังฟูเนี่ย ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะจะได้เอาก๋วยเตี๋ยวไปขายในวัง ก็เลยบอกให้โปไปรีบเตรียมตัว แต่ทว่าตอนนั้นมีคนมาบอกครับว่า มีคนปริศนากำลังจะล้มแชมป์กินจุของโป โปกับอาปิงเลยรีบไปดูและก็พบว่าเป็นพ่อแท้ๆของโป โดยเขามีชื่อว่าหลี แต่อาปิงคิดว่าหลีแอบอ้างหรือเปล่า เพราะนึกว่าโปเป็นแพนด้าตัวสุดท้ายซะอีก หลีเลยบอกว่ายังมีแพนด้าเหลืออยู่อีกเยอะเลย เป็นฝูง พวกเราอยู่กันที่หมู่บ้านลับแล เขาได้รับสารจากสวรรค์ให้มาหาโปที่นี่ โปก็ดีใจมากๆ และได้พาพ่อไปเที่ยวชมหอวีรชน และพากันเล่นข้าวของที่นั่น จนกระจัดกระจายไปหมด ที่เมื่อชิฟูกับ5ผู้พิทักษ์มาเห็น ก็รู้สึกอึ้งมากๆเลยครับ ที่ได้เจอพ่อของโป ชิฟูก็เลยชวนหลี่อยู่ดูโปสอนกังฟู แต่โปเขาอายครับไม่อยากให้มาเห็นเลยเพราะว่าสอนไม่เป็น ที่ในตอนนั้นก็ได้จังหวะพอดีมีคนมาโจมตีหมู่บ้านโปกับเพื่อนเลยรีบไปที่เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าพวกคนที่มาโจมตีหมู่บ้านเป็นอาจารย์สอนกังฟูที่สิ้นชีพไปแล้วทั้งนั้นแต่ไม่มีสติและก็ตัวเป็นหยกโปกับเพื่อนก็เลยช่วยกันจัดการและเรียกพวกมันว่ายอมบี้หยก ใครพูดผ่านพวกยอมบี้หยกว่าในที่สุดก็เจอจนได้และได้แนะนำตัวว่าชื่อใครแต่ไม่มีใครรู้จักเลยชีฟูก็เลยได้ไปหาข้อมูลจากตาสารที่อูเกวเขียนก็ได้ใจความว่าเมื่อ500 ปีก่อนไคกับอูเกวเคยเป็นพี่น้องร่วมรบจนวันหนึ่งอูเกวถูกลอบโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสไคก็แบกร่างอูเกวอยู่หลายวันจนกระทั่งเจอหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งหมู่บ้านแพนด้าแพนด้าได้ใช้พลังภายในรักษาอูเกวและก็สอนปล่อยพลังภายในแต่ไคเขาอยากได้พลังไว้คนเดียวครับอูเกวก็เลยหยุดเขาและได้ส่งไปปรภพ และหากใครกลับมาที่โลกมนุษย์อีกครั้งคนที่จะหยุดเขาได้คือเจ้าแห่งวรยุทธ์ที่แท้จริงโปก็บอกว่าอาจารย์ชิฟูไงแต่ชิฟูบอกว่าข้าแทบทำดอกไม้บานไม่ได้แล้วข้าต้องกลับไปจำศีลภาวนาอีก30 ปี ขณะที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่นั้นลีก็พูดขึ้นมาว่าป้าสอนเจ้าได้หมายถึงสอนวิชาแบบเดียวกับที่แพนด้าใช้รักษาอูเกวครับแต่จะฝึกวิชานี้ได้นั้นต้องเรียนรู้การเป็นแพนด้าที่แท้จริงก่อนลีก็เลยได้พาโปกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อฝึกวิชา ที่เมื่อโปได้ออกเดินทางไปแล้วชิฟูก็ได้ส่งกระเรียนกับตั๊กแตนไปตามสืบว่าใครอยู่ที่ไหนติดตามร่องรอยของกองทัพยอมบี้แต่ห้ามประมือเด็ดขาดเพราะใครจะสูบพลังยุทธของศัตรูทุกคนไปเพิ่มความแข็งแกร่งให้มัน ที่ทางด้านของโประหว่างเดินทางก็จับได้ว่าอาปิงแอบมาด้วยอาปิงแกอ้างว่ากลัวโปไม่มีของอร่อยๆกินแต่ที่จริงกลัวโปไม่กลับบ้านมากกว่าส่วนทางด้านหลี่เขากลัวแค่เส้นทางหมู่บ้านรั่วไหลครับอาปิงก็เลยโมว่าเขาเก็บความลับเก่งแค่ไหนเลี้ยงโปมา20 ปีเพิ่งมาบอกเนี่ยว่าเก็บมาเลี้ยงลีเห็นว่าอาปิงเก็บความลับเก่งจริงด้วยก็เลยยอมให้ไปด้วยกันที่เมื่อไปถึงแพนด้าทุกตัวก็ออกมาต้อนรับมีทั้งแพนด้าเด็กแพนด้าผู้ใหญ่แพนด้าผู้หญิงแพนด้าแก่เต็มไปหมดโปดีใจมากครับที่ได้เจอคนที่เหมือนเขาจากนั้นแพนด้าทุกตัวก็พากันกลิ้งหลุนๆลงเขาโปก็ออกกับเขาด้วยครับแต่เนื่องจากยังใหม่กับการเป็นแพนด้าเลยกลิ้งไม่เป็นชนมั่วไปหมด และเวลากินติ่มซำก็ใช้ตะเกียบกินทั้งที่แพนด้าตัวอื่นเขาใช้มือหยิบทีละ 4-5 ลูกโปก็เลยมองไปที่มือตัวเองแล้วก็บอกว่าหา นึกแล้วว่ามือข้าต้องทำได้มากกว่านี้ ขณะที่โปกำลังเรียนรู้การเป็นแพนด้าที่แท้จริงนั้น อีกด้าน กาเรียนและตั๊กแตน พวกเขามาเจออาจารย์หมี อาจารย์เค และก็อาจารย์รกา ทั้งสามรวมตัวกันมาเพื่อโค่นไข่ แต่ทว่าพวกเขาทั้งสามกลับถูกไข่สูบพลังกระจนหมด ตั๊กแตนเลยได้เข้าไปช่วย แต่ก็กลับถูกสูบพลังไปด้วยเหมือนกัน ไม่เว้นแม้แต่กระเรียนที่อุตส่าห์ระวังตัวแบบสุดๆแล้วก็ยังโดน ที่ทางด้านวังยก หลายสำนักได้ส่งสารมาว่าอาจารย์หลายคนหายตัวไป ทุกคนทุกสำนักทั่วทั้งแผ่นดินจีน ขณะที่พวกเขากำลังหารือกันว่าจะเอาไงดีนั้น ใครก็ได้บุกมาพร้อมกับกระเรียนและกระตั๊กแตนที่กลายเป็นยอมบี้ไปแล้ว ใครมาเพื่อทำลายอนุสรณ์ของอูเกวและก็สู่พลังของลูกศิษย์ทุกคน ทุกคนเลยได้เข้าต่อสู้กับใคร แต่ก็ไม่ไหวเลยครับ ถูกสูบพลังไปกันทีละคนสองคน ไม่เว้นแม้แต่ชิฟู เหลือแค่นางพยัคฆ์ครับที่หนีไปได้ นางได้ไปตามหาโปที่หมู่บ้านแพนด้า เพื่อเตือนภัยถึงภัยอันตรายที่จะมาถึง นางคิดว่าโปฝึกวิชาสำเร็จแล้ว แต่เปล่าเลย โปยังไม่ได้เรียนสักนิด เพราะว่าหลี่ไม่ยอมสอน โปก็ไปตื้อหลี่ครับว่าให้สอนวิชาข้าสักที ข้าพร้อมแล้ว ทำไมป้าไม่สอนข้าล่ะ หลี่เลยบอกความจริงว่า เพราะข้าไม่รู้วิชาไง หลี่ไม่อยากเสียโปไปครับ เลยโกหกให้มาด้วยกัน และก็อยากให้หนีไปด้วยกันตอนนี้ แต่โปไม่อยากหนีครับ เขาได้หันหลังกลับไปเตรียมพร้อมรับมือกับการมาถึงของใคร เขาตั้งใจจะเข้าถึงตัวใคร แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย ดัชนีวูชี ส่งใครกลับไปที่ปรภพ แต่การจะเข้าถึงตัวใครได้นั้น มันยากมากครับ เพราะใครมันมีกองทัพ เห็นหมดว่าใครจะทำอะไร นางพยัคฆ์บอกว่าจะเอาชนะเขาได้ ต้องเป็นเจ้าแห่งวรยุทธ์ โปก็บอกว่าท่านพูดเหมือนอาจารย์ชิฟูอีกแล้ว หยุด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 ข้าไม่ใช่เจ้าแห่งวรยุทธ์ ไม่รู้เลยว่าเป็นนักรบมังกรหรือเปล่า เป็นแพนด้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ก็จริงนะ ข้าหยุดเขาและกองทัพของเขาไม่ได้หรอก แต่จู่ๆก็มีเสียงดังมาว่า เว้นแต่เจ้ามีกองทัพเป็นของเจ้าเอง ลีและอาปิงกับแพนด้าทุกตัวในหมู่บ้านจะมาช่วยโปต่อสู้ พวกเขาอยากให้โปสอนกังฟูให้ แต่โปสอนไม่เป็นหรอกครับ สอนนางพยัคฆ์ยังไม่รอดเลย ถึงอย่างนั้นลีก็เชื่อครับว่าเราทำได้ เราฝึกกังฟูได้ เราเป็นเหมือนเจ้าได้ คำพูดของลีทำให้โปนึกถึงที่ชิฟูเคยพูดครับว่าข้าไม่ต้องเปลี่ยนเจ้าให้เป็นข้า ข้าต้องเปลี่ยนเจ้าให้เป็นเจ้า เหมือนกับตอนที่ชิฟูฝึกให้โปแรกๆ ฝึกในแบบที่เจ้าตัวชอบและถนัด แต่ละคนก็มีแนวทางการฝึกไม่เหมือนกัน โปก็เลยให้ทุกคนฝึกแบบที่ชิฟูฝึกเขา ซึ่งการฝึกสอนของโปก็เป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ เมื่อได้ฝึกในแบบที่ตนชอบ จนนางพยัคฆ์ถึงกับอึ้งว่าเอาจริงดิ แต่ถึงนางจะไม่ค่อยมั่นใจว่าการฝึกแบบนี้มันจะได้ผล แต่ก็ไม่อยากขัด เพราะว่าโปเป็นถึงอาจารย์แล้ว ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขา จากนั้นโปก็ได้เรียกทุกคนมาวางแผน โดยแผนคือหลอกล่อพวกยอมบี้จนกว่าเขาจะเข้าใกล้ แล้วใช้ดัชนีวูชีกับไคส่งเขากลับไปปรภพ พอวางแผนเสร็จได้ไม่นาน ไคก็มาถึง โปเลยออกมาต้อนรับ กวนส้นเท้าให้มันอารมณ์เสีย ส่งพวกยอมบี้ออกมาตามแผน และให้ทุกคนในหมู่บ้านจัดการ ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีมากเลยครับ สามารถต่อกรกับพวกกองทัพยอมบี้ของไคได้ทำให้ไคที่มองผ่านพวกมันถึงกับมึนหัว เพราะว่าเหตุการณ์มันชุลมุนไปหมด โปก็เลยสบโอกาสตอนที่ไคกำลังสับสน เข้าประชิดตัวแล้วดัชนีวูชี แต่ทว่าดัชนีวูชีมันใช้ได้แต่กับสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นครับ กับไคที่เป็นนักรบโลกวิญญาณเลยไม่มีผล จากนั้นไคก็ได้เรียกพวกยอมบี้กลับมาเสริมพลัง โปเลยเสียท่าถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนสะบักสะบอมไปหมด เมื่อรู้ตัวว่าสู้ไม่ไหว โปเลยบอกให้ทุกคนหนี แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ทุกคนอยู่ในรัศมีของไคแล้ว โปไม่อยากให้คนอื่นบาดเจ็บครับ เขาเลยได้เสียสละไปกอดคอไคและได้ใช้ดัชนีวูชีกับตัวเอง ลากไคไปปรภพด้วยกัน ซึ่งมันก็ได้ผล พวกเขาทั้งสองถูกส่งไปโลกปรภพทันที แต่ใช่ว่าจะจบง่ายๆนะครับ โปเขายังต้องสู้กับไคต่อในโลกปรภพ แต่โปเขาสู้ไม่ได้เลย จนเสียท่าเกือบจะถูกสูบพลัง จนกระทั่งเขาได้รับพลังของทุกคนที่อยู่ที่โลก ทุกคนต่างคิดถึงความผูกพันที่มีต่อโป และได้ส่งพลังไปถึงเขา ซึ่งพลังพวกนี้มันได้แปลเปลี่ยนเป็นพลังยุทธทำให้โปไม่ถูกสูบพลัง และตัวเรืองแสงสีทอง ราวกับเป็นคนละคน ไคเลยถามว่าเจ้าเป็นใคร โปก็ได้รำกระบวนท่าและก็บอกว่าข้าก็เฝ้าถามตัวเองเช่นนั้น ข้าเป็นลูกแพนด้างั้นเหรอ หรือเป็นลูกห่าน เป็นลูกศิษย์ เป็นอาจารย์ แท้จริงแล้วข้าคือทุกสิ่งนั้น พอได้รำจบกระบวนท่าของเขามันได้กลายเป็นมังกรสีทอง และเข้าชนไคในทันที อย่างชิวเลยครับ โปเขาได้เปรียบมากๆ ก่อนจะปิดฉากโดยการให้ไคสูบพลังยุทธทั้งหมดของเขา แต่พลังยุทธของโปมันมหาศาลมากครับ จนทำให้ไคสูบไม่ไหว จนพลังมันได้ระเบิดออกมา ปลดปล่อยทุกคนที่เคยถูกทำให้กลายเป็นหยกกลับมาเป็นปกติ และได้กลับไปที่โลกมนุษย์ แต่ตัวของโปเขายังอยู่ในปรภพนะครับ เขาได้เจออาจารย์อูเกว อาจารย์แกบอกว่า สมดังใจข้าที่ส่งสารถึงป้าของเจ้า ในที่สุดเจ้าก็เป็นแพนด้าตามบัญชาลิขิต ตั้งแต่วันแรกที่พบกันข้าเห็นอนาคตของยุทธภพและอดีต ข้าเห็นแพนด้าที่สมานสองให้เป็นหนึ่ง ข้าถึงเลือกเจ้า โป สมดุลของหยินและหยาง และผู้สืบทอดตำแหน่งข้าและอูเกวก็ยกไม้เท้าแห่งภูมิปัญญาให้โปได้สืบทอดตำแหน่งของเขา โปเลยรับมา แล้วจากนั้นก็ได้ใช้พลังของไม้เท้ากลับไปยังโลกมนุษย์ ทุกคนดีใจมากครับที่โปกลับมา ชิฟูเห็นไม้เท้านั้น ก็รู้เลยครับว่าโปบรรลุแล้ว ก็เลยขอให้โปสอนวิชาให้เขาหน่อย โปก็เลยสอนทุกคนพร้อมกัน และก็ได้ปล่อยพลังภายในพร้อมกันทั้งหมู่บ้านทำให้ดอกไม้พืชพันธุ์ทั่วทั้งภูเขามีชีวิตชีวาขึ้นมาก และสปอยเรื่องกังฟูแพนด้าภาค 3 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดตรงไหนต้องกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ